รบกวนพี่ประสงค์พาเดินเยี่ยมชมฟาร์มหน่อยนะครับ
อ๋อได้ครับได้
ว่ามีโคสายพันธุ์อะไรบ้างครับ ที่ได้รับจากสนับสนุนจากเงินกองทุน FTA ครับผมครับ
ก็มีชาโลเล่ลูกผสมครับแล้วก็แองกัส
ครับ ครับผม
ลูกผสมกับบาร์มันครับ
ครับ ครับ แล้วอย่างตัวเนี้ยพันธุ์อะไรครับเนี่ยลูก
อ๋ออันนี้แม่เป็นเล่ครับแต่ลูกเขาลงบาร์มันไว้ก็แม่เป็นเล่ครับแต่ผสมลูกพาบาร์มันไว้ครับเพื่อจะทำโครงสร้างให้มันโตขึ้น
นี่ครับอย่างตัวเนี้ยได้ อ๋อครับ แล้วอย่างตัวเนี้ยได้รับ มาจากเงินสนับสนุนของกองทุนไหมครับ
ใช่ครับที่นี่ก็ของกองทุนหมดเลยครับ
หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันสบายๆดีกว่าครับ
ครับผมได้ครับได้อ๋อครับเมื่อก่อนก็ เคยไปทำงานอยู่ที่จันทร์นะครับเคยไปขับรถผลไม้พอดีอยู่ได้สักพักหนึ่งเมียให้กลับมาบ้านก็
อืมเป็นคนรักเมียนะเนี่ยครับ
ที่ ครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ที่บ้านก็มีพื้นฐานในการเลี้ยงวัวอยู่บ้างนิดหน่อยครับแล้วพอมาประธานก็ให้คำแนะนำว่ามีโครงการแบบนี้นะก็ได้เข้ามาครับอ๋อ พอได้เข้ากลุ่มมาแล้วครับไปท่านประธานก็ได้เข้าไปขอสอบถามกับหัวหน้าจำนงหัวหน้าปศุสัตว์จังหวัดครับว่ามีกองทุนไหนบ้างที่ให้เงินกู้ยืมแบบไม่มีต้น หัวหน้าจำนงหัวหน้าปศุสัตว์ก็เลยแนะนำว่ามีอยู่ครับ
อ๋อ
เป็นกองทุน FTA
ครับ
ก็ให้ทำโครงการเข้าไปครับ
พี่ประสงค์ได้โคมากี่ตัวครับ
อ๋อก็คือ ได้มา10 ตัวครับ
10ตัวนี้เป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย10ตัวเลย
ครับแม่พันธุ์ทั้ง10ครับ
พี่ประสงค์ครับพอพี่ประสงค์ได้เข้าร่วมโครงการแล้วอะได้เริ่มการเลี้ยงวัวปีแรกปีสองแล้วอะ มีรายได้ยังไงบ้างครับ
ก่อนที่
ก่อน
จะเข้ามาโครงการวัวเนี่ยนะครับก็ต้องดิ้นรนทำงาน ข้างนอกแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ไม่พอครับ
ก่อนจาก
แต่พอได้ก่อนที่เลี้ยงวัวเนี่ยมันปีนึงก็ไม่ถึงแสนนะครับแต่พอหันมาเลี้ยงวัวเข้ามาปีแรก2 ปี2 ปีแรกเนี่ยรู้สึกว่ารายได้มันจะเพิ่มขึ้นเป็นแสนเกือบ ปีไหนพีคๆก็ ประมาณถึงเกือบ200,000ได้ครับพอคิดจาก
แล้ว
ขัดสน เงินกู้ที่เรากู้ธกส.มาเราขัดสนเราขายวัวแค่ตัว2 ตัวเราก็ได้ใช้ทางธกส.แล้วครับปัญหาอยู่กับเรื่อง
โลก
มาเจอโรคระบาดแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็โควิดอย่างเงี้ยครับราคาวัวมันก็ลดลงเรื่อยครับ
ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ยังคงเดิมครับช่วงนี้ก็
แล้วเรามีวิธี
อยู่ตอนนี้ก็ละอย่างตัวผมก็ทำนาด้วยเนาะเรื่องฟางก็ไม่ต้องได้ไปซื้อเขา
ครับ ครับ
ก็ใช้ฟางตัวเองหญ้าเราก็ปลูก
ครับ อืม
พอดีที่บ้านก็มีโรงสีเล็กๆครับ
ครับ
ก็พอได้ลำ ทดแทน อาหารข้นด้วยครับ
ครับผมแล้วสุดท้ายเนี้ย ถ้าเกิดว่าอย่างผมหรืออย่างคนอื่นๆอยากจะเลี้ยงโคอะไรเงี้ยครับพี่ประสงค์มีอะไรฝากถึงคนที่จะเริ่มต้นการเลี้ยงโคครับ
อ๋อการในฝากถึงการเลี้ยงโคเหรอครับ
ครับ
อันดับแรกเลยครับต้องใจมาก่อนครับ
ต้องมีใจรักก่อนครับผม
ครับต้อง มีใจรักก่อน แล้วเราก็อย่าคิดว่าในโลกสวยครับ ทุกอย่างมันมีปัญหาหมดครับ
ครับ ครับผมครับ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะสู้ไม่สู้
ครับ
แต่แนะนำคนที่คิดอยากจะเลี้ยง เราก็ต้องเริ่มจากแม่พันธุ์ก่อนครับที่
ครับ
ถ้าไม่มีกองทุนนะตอนนี้ก็ ชีวิตผมก็ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านครับ ก็อยากขอบคุณกองทุน
ครับ
FTA มากๆครับ ที่เข้ามาสนับสนุนเกษตรกรรากหญ้าอย่างพวกผมครับ
ครับผมครับแล้วยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ประสงค์มากๆนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับ